Living in Bangkok Season 2 EP 4 แล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาทำงานไปด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น one day vlog ชีวิตการทำงานของพนักงานสปา หรือว่า customer service นะคะ วันนี้เริ่มวันด้วยการนั่ง Bolt นะคะ หมดไป 60 บาท วันนี้ไปทำสาขาใหญ่นะ ระหว่างติดไฟแดงก็แอบโชว์นิดนึงว่าวันนี้พกอะไรมาทำงานบ้าง ก็มีอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้แต่งหน้ามา สายชาร์จมี power bank สมุดโน้ตนิดหน่อยเผื่อได้อ่านหนังสือ ว่าไปตอกบัตรตอน 10:45 แต่งหน้านิดหน่อย แล้วก็เปิดคอมเคลียร์ booking นะคะว่าวันนี้มีจองอะไรบ้าง จองกี่โมง น้ำมันพอไหม หมอพอไหมต่างๆ แล้วก็ ดู booking ใน LINE ใน Facebook แล้วก็ Miss Call นะคะว่ามีใครโทรไหมมีใครจองมาไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็นับเงินสดด้วยว่าเงินทอนครบไหมต่างๆนะคะ หลักๆตอนเปิดร้านก็จะประมาณนี้นะคะ คือวันนี้ก็มีลูกค้าจอง 11 โมงก็นั่งเคลียร์ก่อนตอน 11 โมงแบบว่าส่งคิวให้พี่หมอนวดคิดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอรับลูกค้าเสร็จก็นั่นแหละไปเช็คสต็อกสินค้า ซึ่งสต็อกสินค้าเนี่ยร้านเราต้องเช็คเช้าเย็นเลย ก็คือเปิดร้าน นับแล้วมีกี่ขวด น้ำมันมีกี่ขวด สครับเหลือกี่ขวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอปิดร้านก็นับอีกว่าใช้ไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ให้มันยอดมันตรงประมาณนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราควบเช้าเย็นเลยนะคะ ก็เป็นทั้งกะเช้ากะเย็นเลย ก็ต้องนับน้ำมัน2รอบ ปกติก็คือจะถ้ากะหนึ่งก็นับรอบหนึ่งเนาะ ถ้าเปิดร้าน ถ้ากะเช้าก็นับตอนเปิดร้าน ถ้าทำกะเย็นก็นับตอนปิดร้าน ก็คือทั้งสองกะก็คือต้องให้มันแมทช์กันมันตรงกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นหลังจากทำงานที่นี่นะคะ หลังจากผ่านโปรแล้ว ก็คือการทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะว่า ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการเป็น reception คนเดียวใช่ไหมแบบว่าทั้งเช้าทั้งเย็นเราทำงานคนเดียวพรุ่งนี้ก็ยังเป็นเรา พอนี้มันเหมือนกับว่ากะเช้าอาจจะเป็นเรากะเย็นอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้ มันก็เลยจะต้องมีการสื่อสารกันทำงานให้รอบคอบมากขึ้น
อร่อยมากสิ่งนี้ ลองทุกคนแล้วชอบอันนี้สุด
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงวันนี้ฝากที่ร้านสะดวกซื้อได้เป็นคุกกี้ที่อร่อยมาก กาแฟ1แถม1ด้วย อีกแก้วหนึ่งขอเขาแยกน้ำแข็งเป็นโกโก้นะจ๊ะข้าวเที่ยงเป็นกะเพราเนื้ออร่อยอยู่ นี่ชีวิตเรามันก็แค่นี้ ขนมหวานๆแล้วก็กาแฟขมๆค่ะเลิศ ก็รีแลกซ์ไปแล้วลูกค้าไปชิวๆนะคะเล่นโทรศัพท์ไปกินกาแฟไป เพราะว่าเคลียร์งานเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมา fit check fit check ดีกว่าว่าปกติมาทำงานเราแต่งตัวยังไง
ปกติใส่ประมาณนี้ทุกวันเลยข้างในก็เป็นเสื้อธรรมดาหรือไม่ก็จะเป็นเสื้อคอปกที่ไม่ต้องรีด ข้างนอกก็จะเป็นเสื้อแขนยาว แล้วก็กางเกงขายาวค่ะเน้นคลุมทั้งตัวมันจะได้เรียบร้อย และที่สำคัญคือทุกอย่างต้องไม่ต้องรีด ห้ามรีดเด็ดขาด
วันนี้แต่งหน้าเบาแต่งหน้าบน มอไซค์ด้วย <laughs> คูชั่น คอนซีลเลอร์ไม่ทา แล้วก็ บีบขนตา แล้วก็มาสคาร่า แล้วก็แก้มก็ใช้ลิปมาทา แล้วก็ลิป อันนี้ลิปหลุดหรอนิดนึงพอกินข้าวมา
Two person, okay. No reservation before, right? If right now we all full already. If for two person together, I can do early at 2 p.m.
Earlier 2 p.m.
Yes, around 45 minutes. 2 p.m. is okay?
Yeah.
2 p.m. 1 hour. โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ามากน่ามาก กิบตรงนี้น่าจะน่ารัก แก้วที่สองมาแล้ว คลิปวันนี้ก็จะ ตัดไปถ่ายไปตัดไปถ่ายไปเลย เพราะว่าแอบว่างนิดนึง วันนี้ลูกค้านวดยาวแบบไม่ใช่ลูกค้าน้อยนะ เฮ้ย ก็น้อยไหม ลูกค้าพอดีหมอ แล้วก็นวดยาวแบบนวด2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่า มีแก็บว่างเยอะนิดนึง แต่ก็นั่งรอลูกค้าอยู่แหละระหว่างว่างก็เคลียร์งาน แต่ตอนนี้เคลียร์งานเสร็จแล้วก็เลย นั่งชิลเดี๋ยวจะตัดคลิปนิดนึงแล้วกัน
วันนี้ไปถูกเวลาเจอป้ายเหลืองเยอะมาก ทั้งขนมทั้งข้าว โอ้โห ฟินค่ะ แต่ก็หมดอยู่ดี
กินให้ภูมิใจคุณว่า
ก่อนปิดร้านประมาณครึ่งชั่วโมงก็มานั่งเคลียร์ทุกอย่างนะคะ นับน้ำมัน นับค่ามือหมอนวด นับเงินสด นับเงินทอนต่างๆ แล้วก็ตอกบัตรกลับบ้านกันจ้า
กับ BTS จ้า เดี๋ยวใช้คนละครึ่งจ่าย BTS ด้วย วาบอีกแล้วนี่ไปสอยส้มตำมา เกาเหลาไอเลิฟเกาเหลาร้านนี้ที่สุด แล้วก็ข้าวเซเว่นที่เหลือ จบวันได้เลิศค่ะ พักผ่อนละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ